6 จังหวัดเอา76 จังหวัด1กลุ่มลายคนเสื้อแดง1 76 จังหวัดถึงกรุงเทพด้วย77 จังหวัด เรากำลังสื่อสารการผ่านไลน์กลุ่มจังหวัดคนเสื้อแดงทั่วประเทศ จะมีการเชื่อมโยงเป็นตาข่ายโยงใยการเคลื่อนไหวแนวคิดการต่อสู้เพื่อสถาปนาประชาธิปไตยให้มั่นคงอย่างแท้จริง พี่น้องที่มารวมตัวที่นี่ ท่าน ภาพของท่านผู้นำของเรา ท่าน ผู้นำที่มาอยู่ตรงนี้ไม่ว่าใครก็ตาม ภาพเหล่านี้จะกระจายไปยังพี่น้องเราทั้งหมด76 จังหวัด77 กับกรุงเทพและจะมีการสื่อสารกันออกมาเป็นแนวคิด เป็นหลักนโยบายในการเคลื่อนตัวของแต่ละจังหวัดและจะมีการประชุมกันวันหนึ่งข้างหน้าพวกเราจะมีการสัมมนาระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับภาคและอาจจะมีเหนือตอนล่างกลางตอนบนหรืออีสานอาจจะแบ่งเป็น3กลุ่มภาคใต้3กลุ่มเป็น3โซนตะวันออกตะวันตกกรุงเทพนี่คือความคืบหน้า ท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์และท่านจ่าประสิทธิ์ ได้ทำหน้าที่เป็นผู้แทนมาแล้ว คนเสื้อแดงอย่างพวกเราขอเป็นแค่ทหารเร็วท้ารบ ที่จะทำการข้างล่างเป็นตาข่ายโยงใยกันหมดที่จะถักทอหัวใจคนเสื้อแดงให้กลับคืนมาเพราะคนเสื้อแดงคือคนที่ถูกเลือกให้มาทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นประชาธิปไตยภารกิจพวกเราผู้นำสูงสุดทางจิตวิญญาณแม้แต่ยศตำแหน่งท่านก็ไม่มีแล้วเป็นแค่ประชาชนธรรมดา นั่นคือการเสียสละถูกจำกัดอิสรภาพอยู่ในเรือนจำที่อยู่ข้างในพวกเรามาที่นี่ มาส่งเสียงให้ท่านได้ยินว่าคนเสื้อแดงนั้นอยู่เคียงข้างท่านเสมอ พร้อมอยู่ท่ามกลางทุกสถานการณ์พวกเราถูกฆ่าถูกจับกุมคุมขังถูกกล่าวหาใส่ร้ายสารพัดสารเพมาแล้วแต่พวกเราเกิดใหม่เสมอ ประชาชนเกิดใหม่เสมอแต่พวกเผด็จการอำนาจอนุรักษ์นิยมนั้นมีแต่วันจะล่อยหลอหายไปจากประเทศนี้ พวกเราต้องการการปกครองแบบประชาธิปไตยเหมือนอังกฤษญี่ปุ่นนั่นคือต้นแบบโมเดลที่พวกเราหวังว่าจะสถาปนา ให้เป็นธงหลักโบกสะบัดอยู่ในประเทศของเราวันข้างหน้าสิ่งที่ผมอยากจะทิ้งท้ายสุดท้ายนี้ก็คือ เราอยากให้คนเสื้อแดงมีอุดมการณ์ที่เราได้คิดแล้ววันนี้ไม่มีแกนนำไม่มีนปชเลขาหรือใครแต่เราอยากใช้หลักการนำก็คือข้อที่หนึ่ง คนเสื้อแดงต้องคิดว่าประชาธิปไตยมั่นคง100 ปี ข้อที่สอง เมื่อประชาธิปไตยมั่นคงสิ่งที่ตามมาก็คือประชาชนจะมั่งคั่ง ข้อที่สามประเทศชาติจะรุ่งเรืองข้อสุดท้าย สิ่งที่พวกเราต้องการให้เกิดขึ้นในประเทศก็คือสังคมมีความสุขสังคมมีความสุขอยากให้